ขนมเปี๊ยะ เปี๊ยะเต๋าเต้าซ๊อ โซเกี๊ยวพาย ที่เยาวราช อันนี้เปี๊ยะเต๋าไส้บัว เต้าซ๊อชาไทย เต้าซ๊อชาเขียว หอม โซเกี๊ยวไส้พุทรา กรอบ อร่อยดี ชาโคลก็มี เปี๊ยะชาโคลไส้งาดำ เปี๊ยะไส้ชาเขียว เปี๊ยะไส้อัลม่อนด์ เปี๊ยะไส้โหงวยิ๊ง น่าอร่อยเลย เปี๊ยะไส้ฟัก เปี๊ยะเต๋าไส้ถั่ว พายมะพร้าว หอมๆ เปี๊ยะเต๋าไส้งาดำ กินแล้วชอบอันไหน ก็ชอบอันนั้นแหละ ก็มี 1 2 3 4 9 11 12 แล้วผู้ล่า